สวัสดีค่ะ พบกับช่อง DD Fun Kids วันนี้มีเกมทายลักษณะนามมาให้น้องๆได้เล่นกัน ถ้าพร้อมกันแล้ว เรามาเริ่มเกมกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 ลักษณะนามข้อใดเรียกเป็นเล่ม เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ เฉลยภาพที่ 2 หนังสือค่ะ ฉันมีหนังสือหนึ่งเล่มค่ะ ข้อที่ 2 ลักษณะนามข้อใดเรียกเป็นใบ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ เฉลยภาพที่ 1 หมวกค่ะ ฉันมีหมวกอยู่หนึ่งใบค่ะ ข้อที่ 3 ลักษณะนามข้อใดเรียกเป็นตัว เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ เฉลยภาพที่ 2 กระต่ายค่ะ ฉันมีกระต่ายหนึ่งตัวค่ะ ข้อที่ 4 ลักษณะนามข้อใดเรียกเป็นคัน เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ เฉลยภาพที่ 3 จักรยานค่ะ ฉันมีจักรยานหนึ่งคันค่ะ ข้อที่ 5 ลักษณะนามข้อใดเรียกเป็นหลัง เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ เฉลยภาพที่ 1 บ้านค่ะ ฉันมีบ้านหนึ่งหลังค่ะ ข้อที่ 6 ลักษณะนามข้อใดเรียกเป็นเรือน เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ เฉลยภาพที่ 3 นาฬิกาค่ะ ฉันมีนาฬิกาหนึ่งเรือนค่ะ ข้อที่ 7 ลักษณะนามข้อใดเรียกเป็นหวี เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ เฉลยภาพที่ 2 กล้วยค่ะ ฉันมีกล้วยหนึ่งหวีค่ะ ข้อที่ 8 ลักษณะนามข้อใดเรียกเป็นขบวน เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ เฉลยภาพที่ 3 รถไฟค่ะ ฉันเห็นรถไฟหนึ่งขบวนค่ะ ข้อที่ 9 ลักษณะนามข้อใดเรียกเป็นวง เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ เฉลยภาพที่ 1 แหวนค่ะ ฉันมีแหวนหนึ่งวงค่ะ ข้อที่ 10 ลักษณะนามข้อใดเรียกเป็นผล เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ เฉลยภาพที่ 3 น้อยหนาค่ะ ฉันมีน้อยหนาหนึ่งผลค่ะ ข้อที่ 11 ลักษณะนามข้อใดเรียกเป็นหัว เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ เฉลยภาพที่ 1กะหล่ำปีค่ะ ฉันมีกะหล่ำปีหนึ่งหัวค่ะ ข้อที่ 12 ลักษณะนามข้อใดเรียกเป็นฟอง เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะเฉลยภาพที่2ไข่ค่ะ ฉันมีไข่5ฟองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆสำหรับคลิปที่จบลงไป ก่อนจากกันพี่ DD ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่อง DD Fun Kids ด้วยนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ